สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องวันวัน ดอท เอเชีย ไปที่รัฐกะเหรี่ยงกันต่อ ล่าสุดประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU กล่าวเนื่องในวันปีใหม่ ปลุกชาวกะเหรี่ยงลุกขึ้นต่อสู้ ชี้ตราบใดที่เผด็จการทหารไม่แก้ไขปัญหาด้วยวิธีการทางการเมืองที่ถูกต้อง การสร้างสันติภาพภายในจะไม่ประสบความสำเร็จ พร้อมย้ำให้ทุกคนทวงสิทธิ์ที่ถูกพรากไป และต่อสู้กับระบบการเมืองที่ไม่ยุติธรรม เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวเบอร์มิส ดี วี บี รายงานว่าพลเอกซอ มูตูเซโป ประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้กล่าวเนื่องในวันปีใหม่แห่งชาติกะเหรี่ยงว่าทางออกที่ดีที่สุดสำหรับวิกฤตทางการเมือง คือผ่านการเจรจาทางการเมืองอย่างสันติ และ KNU เรียกร้องให้มีการแก้ปัญหาทางการเมืองอยู่เสมอ แต่ผู้ปกครองไม่สนใจ พร้อมระบุว่า KNU เข้าใจดีว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างสันติภาพภายใน โดยปราศจากการหยุดยิง และการแก้ปัญหาทางการเมือง และว่าเขาได้ลงทุนเวลาและเงินเป็นจำนวนมาก ในการสร้างสันติภาพภายใน เพื่อสวัสดิการของประชาชน และการพัฒนาประเทศ นอกจากนี้ภาคการเมืองและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ได้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำงานร่วมกับประชาชน และองค์กรระหว่างประเทศได้ให้ความช่วยเหลือแก่ KNU อย่างไรก็ตามความพยายามของ KNU ถูกขัดขวางโดยรัฐประหารครั้งใหม่ ดังนั้นตราบใดที่เผด็จการทหารไม่เต็มใจที่จะแก้ไขปัญหาทางการเมืองด้วยวิธีการทางการเมืองที่ถูกต้อง การเจรจาทางการเมืองที่แท้จริง และความพยายามในการสร้างสันติภาพภายในจะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นคนทั่วประเทศโดยเฉพาะคนรุ่นหลังได้เข้าใจความเป็นจริงของสถานการณ์ และได้เห็นการต่อสู้ด้วยอาวุธ ดังนั้นเราขอแนะนำให้คุณทวงสิทธิ์ของคุณที่ถูกพรากไป และต่อสู้กับระบบการเมืองที่ไม่ยุติธรรม ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อสิทธิของชาติ และการพัฒนาประเทศของเรา และต่อสู้กับศัตรูทั้งหมดที่จะโจมตี และทำลายเอกลักษณ์ของชาติเรา ครับตลอดกว่า เจ็ดสิบ ปีในการต่อสู้ของชาวกะเหรี่ยง ประจักษ์ชัดแล้วว่ากองกำลังกะเหรี่ยงสามารถต่อกรกับทหารเมียนมาได้ แต่ปัญหาที่ไม่สามารถบรรลุเป้าประสงค์ ก็คือยังไม่มีความสามัคคีกันมากพอ ทำให้ทหารเมียนมาใช้ช่องโหว่เหล่านี้สร้างความแตกแยก ระหว่างชาวกะเหรี่ยงด้วยกัน ดังจะเห็นตัวอย่างได้ชัดเจนที่สุด คือกรณีการสูญเสียกองบัญชาการที่มาเนือพลอใกล้กับชายแดนไทย เมื่อพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ถือว่าเป็นค่ายที่แข็งแกร่งที่สุดของกองกำลังกะเหรี่ยง นอกจากนี้ยังเกิดจากความไม่ชัดเจนของผู้บริหารบางคน ว่าจะสู้หรือไม่สู้กับทหารเมียนมาดี ซึ่งนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้คนสับสน และต้องเร่งแก้ปัญหาให้ตก เพราะชาวกะเหรี่ยงโดยทั่วไปพร้อมสู้ไม่ถอยอยู่แล้วครับ